2567 ค่ะ สำหรับเซตที่ 2 ของเรานั้นจะมีรูปภาพอะไรกันบ้าง เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะคะ
สำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการซ้อมใหญ่นะครับ หลังจากที่เราได้ซ้อมชุดเล็กไปเมื่อวานจำนวน 100 ลำนะครับ
วันนี้ชาวจังหวัดนครสวรรค์ค่ะได้ตื่นตาตื่นใจนะคะ เห็นเรื่องของนวัตกรรมนะคะ สิ่งต่างๆที่เราได้มีการนำมาโชว์ค่ะ รูปนี้เป็นรูปของ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อนะคะ
เป็นการแสดงลูกเล่นที่เป็นลักษณะของโมเดล 3 มิตินะครับ มีการเคลื่อนไหวให้เห็นอย่างชัดเจนครับ
มีมิติมีชีวิตชีวาเป็นอย่างดีค่ะ ในเรื่องของการผลิตนะคะ ในเรื่องของการจัดทำโดรนให้ได้ชมนั้นค่ะ เป็นการใช้คนไทย 100% ในเรื่องของการพัฒนาทั้งระบบฮาร์ดแวร์ แล้วก็ระบบซอฟต์แวร์ค่ะ ภาพนี้เป็นภาพ
หอยมุก
ไข่มุกนะคะ
3 มิตินะครับ
วันนี้ก็จะมีความหลากหลายค่ะ รูปแรกผีเสื้อรูปที่สองไข่มุกนะคะ
สำหรับใครที่จับจองที่นั่งโชคดีนะครับ ก็จะมีติดภาพของดวงจันทร์ไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้
ใช่ค่ะ วันนี้โดรนกว่า 500 ลำนะคะ โดยทางสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ แล้วก็ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ และททท.นครสวรรค์พิจิตรได้จัดให้ได้ชมกันค่ะ รูปนี้รูปที่ 3 ค่ะ เป็นรูปอะไรคะ ปลาหมึกนะคะ รูปนี้เป็นรูปปลาหมึกค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเรามาบินที่จุดแลนด์มาร์คสำคัญนะครับ ที่บริเวณต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ค่ะ
เราก็ได้นำสิ่งมีชีวิตใต้น้ำมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันอย่างเต็มอิ่มเลยทีเดียว
ซึ่งก็ต้องบอกว่าในแต่ละวันค่ะที่ได้มีการจัดแสดงนั้น รูปแบบจะไม่ซ้ำกันนะคะ แต่ละวันแต่ละชุดการแสดงไม่ซ้ำกันแน่นอนค่ะ และรูปต่อไปค่ะ รูปนี้คือรูปอะไรคะ รูปเต่านะคะ เป็นเต่าที่อยู่ในท้องน้ำค่ะ
เป็นการแสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งน้ำที่จังหวัดนครสวรรค์แห่งนี้นะครับ
ใช่ค่ะ สำหรับรูปต่อไปนะคะ รอลุ้นกันค่ะ พระจันทร์ก็สวยงามนะคะสำหรับวันนี้ รูปนี้จะเป็นรูปของ
รูปของปลาโลมานะครับ
ปลาโลมาค่ะ มีชีวิตเสมือนจริงนะคะ อยู่บริเวณกลางดวงจันทร์ค่ะ เหนือน้ำเจ้าพระยานะคะ
ถึงเราจะเป็นน้ำจืดแต่เราก็มีปลาโลมาได้นะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งจุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดต้นกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ซึ่งมีแม่น้ำปิงวังยมน่านไหลมารวมกันค่ะ หลังจากเมื่อสักครู่ชมปลาโลมาแล้วภาพต่อไปค่ะ ภาพนี้จะเป็นภาพ
พอเดาออกกันไหมครับ
อะไรคะ
มีน้องๆเดาออกนะครับเป็นรูปของ
เป็นอะไรคะ
ปลาวาฬสามมิติครับที่
อ๋อ
กำลังลอยอยู่เหนือต้นแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดนครสวรรค์ครับ
เป็น ปลาวาฬสามมิตินะคะ เคลื่อนตัวไปข้างหน้า ตรงนี้เห็นความอุดมสมบูรณ์นะคะของ ท้องทะเลไทยหรือว่าแม่น้ำคูคลองต่างๆค่ะ ฉะนั้นก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม รูปนี้เป็นรูปหัวใจพองโตของพี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
สวยงามจริงๆนะครับวันนี้สีสันสดใสมากครับ
ใช่ค่ะ สีสันสดใสนะคะ หลังจากวันที่ 14 ถึง 17 เมษายนมิถุนายนที่ผ่านมาได้ไปจัดแสดงที่พิจิตรหัวใจพองโตค่ะกำลังจะปรับเปลี่ยนเป็นรูป
แล้วก็รูปภาพนี้นะครับเป็นรูปสัญลักษณ์ของสโมสร
สโมสรอะไรคะ
อะไรครับ
สโมสรอะไรคะ
สโมสรไทยลำครับผู้
สโมสร ไหหลำไหหนำแห่งประเทศไทยนั่นเองค่ะ ที่ได้
ให้การสนับสนุนเรื่องของสถานที่ในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตลอดระยะเวลาที่เรามาตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะอยู่ตรงข้ามการจัดงานนี้เองนะคะ และภาพต่อไปค่ะ
ครับก็สุดท้ายเป็นการจัดขบวนเตรียมลงจอดของโดรนแปลอักษรทั้ง 300 ลำที่เราได้โชว์ในชุดที่ 2 ครับผม
ค่ะ วันนี้เป็นผลงานของคนไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนักวิจัย นักพัฒนาระบบต่างๆนะคะ ในด้านของอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ค่ะ ซึ่งก็มีความตั้งใจที่ได้นำมาจัดแสดงให้แก่ประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์นั้นได้ติดตามได้รับชมกันค่ะ
ครับผมหากถูกใจขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นการซ้อมใหญ่นะครับ เรายังเหลืออีก 2 วันในคืนวันที่ 20 และก็วันที่ 21 มิถุนายนครับ
ในขณะนี้นะคะโดรนกำลังทยอยลงสู่ฐานนะคะในการเตรียมความพร้อมในการแสดงค่ะมีการแสดงให้ได้ชมกัน2รอบ 19:30 น.และในช่วงเวลา 20:30 น.นะคะ ในตอนที่ฮอกำลังลงนี้ค่ะเหมือนฝนดาวตกนะคะเหมือนดาวกำลังตกลงจากท้องฟ้าสวยงามจริงๆค่ะ
ครับผม สำหรับท่านที่มารับชมวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับประชาสัมพันธ์ส่งข่าวต่อกันไปด้วยนะครับ แสดงพลังให้เห็นว่าพี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์เรานะครับ มีสิ่งดีๆมาแสดงที่บริเวณพื้นที่จังหวัดของเรานะครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมาไปจังหวัดพิจิตรมานะครับโอ้โหผู้ชม
ค่ะ คนเยอะมากนะคะถ้าท่านชอบใจขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมงานอีกครั้งหนึ่งค่ะ
หนาแน่นมากนะครับ
ขอบคุณทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครสวรรค์พิจิตรนะคะ ขอบคุณทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับค่ะ แล้วก็ขอบคุณนายจิตรเกษมวิโรธนรัตน์นายกเทศมนตรีนครสวรรค์ ขอบคุณท่านนายกสมาคมไหหนำแห่งประเทศไทยค่ะ แล้วก็แอดมินเพจทุกๆท่านด้วย
ครับผม
วันนี้การแสดงอาจจะมาไม่ทันบางท่านได้ชมหนึ่งรอบบางท่าน